โอ้โห ไม่อยากสิเว้าบางฝุ่นไหม สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับสวัสดีปีใหม่ไทยครับ
สวัสดี จุงกะไม่เอาบางปูน
เที่ยวแล้ว
อยู่เที่ยวไรรออยู่โนไปปะยางอะไรนานจัง
ไม่ได้เที่ยว ไปย่างอยู่ไปป่าย่างน่ะเสร็จแล้วไอ้ชามะนาวมันสตาร์ทไม่ติด
อยู่ เหรอไปอยู่บ้านไหนทำไมมันยิ่งใหญ่กว่าเดิม <laughs> อย่ามาขับใกล้กันนะ <laughs> เนี่ย ดูมันยิ่งใหญ่ๆกว่าเดิมอ่ะ
นี่แต่ก่อนใหญ่กว่านี้
ไม่ต้องวิ่งใกล้กันเด้อ
อะไรเนี่ย
โล้นหมดแล้ว
เพราะหนูวิ่งแต่กลัวฝนตก
ระวังนะระวัง
ดินอะไรดินดานเหรอ
ดินดาน
โอ้ดินดานไม่วิ่งดิ เอ้าพูดจริงๆ
ทำไมอ่ะ
เจ้าแก่ไม่ให้วิ่ง
เหรอ
ใช่ถ้าเป็นดินดานหนูก็จะได้ ไปทางอื่น
เหรอ
เจ้าแก่เขาสั่งห้ามเนาะ
เหรอ เราวิ่งวันหนึ่งก่อน
ไม่ได้หรอก
โอ้ ไม่อยากจะพูดเลย <laughs> โอ้ อันนั้นโล้นๆนะโล้นๆเราไม่ได้เทียบอะไรนะแต่ของเราโล้นๆ <laughs> ทุกคันนี้ ไม่ต้องไปดูเยอะเนาะ โอ้มันนาเท่นะเท่เนาะสองคันนี้เท่เนาะ มีกระเช้าโลโก้ด้วย สองคันเลย โอ้ รถแรงรถแรง ปลัดพัฒนา
เอาคุณปู่ลงก่อน เราไม่ได้วิ่งกับกัน
อันนั้นมันดินแล้วมันหินมันนั่นน่ะ <laughs> โอ้ เอาไงทีมงาน อ่ะไหนๆเราก็มาแล้วก็จะวิ่งช่วยเขานะ อ่ะลองดูสักตั้งหนึ่ง แต่นี้ก็แล้วแต่ทีมงานเท่าแก่เขานะจะเอายังไง อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อ แล้วมาจอดอะไรใกล้ชิดอะไรอะไรกันขนาดนี้โอ้ยบังฝุ่นเลย ไปเรา ลุยไหนๆก็มาแล้ว ลุยดูสักหนึ่งตั้ง คือหน้างานผมเขาให้มาช่วยนะฮะมาช่วยวิ่ง มา2 คัน แล้วก็ทีมงานโทนหนึ่งก็มา2 คัน3 คัน ก็ต้องดูเขาว่าเขาจะวิ่งหรือเปล่าหรือว่าเขามีงานอื่นนะ ก็ต้องดูเท่าแก่เขานะเราจะวิ่งหรือไม่วิ่ง แต่ของเราไหนๆก็มาแล้ว รุย โอ้โห
สองคนนั้นไปไหน
ไปเรา รุย รุย อยู่กับสถานี200 15 4อันนี้จะเป็นของ CP แล้วมั้ง นะ ถ้า จำไม่ผิด โอ้โห อันนี้มันตับม้าหรือว่าตับอะไรวะเนี่ย โอ้ นี่ไง มันเป็น โอ้โห มันจะเป็นหินแล้วนี่ ถึงว่ารถเล็กๆขุดไม่เข้านะฮะ นี่ หินบาดคมเลย ดินจะกลายเป็นหิน ถึงว่ารถเล็กขุดไม่เข้านะฮะ ขนาด215ยังขุดแบบตึงๆเลยฮะ ดินมันจะกลายเป็นหินแล้ว โอ้ดูอ่ะ โอ้ กุกกักกุกกักกุกกักเลย อันนี้ขนาด200นะ หัว ถอดเสื้อขับเลย <laughs> แปลว่าข้างในน่าจะเย็นอยู่ เย็นถึงขนาดต้องถอดเสื้อขับ สานี่ฮะ SY 2154ขุดดินแบบโคตรตับม้าฮะเนี่ยดูเอา เนี่ย ข้างล่างจะกลายเป็นหินแล้วฮะ โอ้ ดังกรูกรูเลยอ่ะเหมือน เราตักหินเลยอ่ะดูอ่ะกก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 กับพี่น้อง นี่ขนาด200นะดูอ่ะ วัวเทพจะไม่เข้าอ่ะ หัว หัว อู้ หยับครั้ง ขนาดแมคโครยังลำบากอ่ะแล้วถ้าเป็นไอ้รถไถนี่มันจะดันแตกไหมเนี่ย ตัวนี้ก็ใช้ฟันปีศาจนะว้าเอา โอ้ พื้นกระดกเลย หัว โอ้โห แต่ดีนะพี่แมคโครแกค่อยๆค่อยๆวางบุ้งกี่ให้ฮะ ไม่งั้นก็กลัวกลัวพื้นบุบยุบสลายแน่นอนเลย ไปเดี๋ยวคลิปนี้ ลาที่นี้ก่อนนะฮะดินแข็ง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวมาดูตอนเย็นนะฮะ เบิกตังค์แล้วจะได้เที่ยวละกี่บาทนะ สวัสดีครับ แล้วก็จะได้กี่เที่ยวน้ำมันหมดไปเท่าไหร่